แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการส่งมอบร่างน้องวัย สิบหก หลังบริจาคอวัยวะส่งต่อช่วยชีวิตอีก แปด ชีวิตค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าห้องรักษาศพโรงพยาบาลแพร่ นางณัชชามีจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่พร้อมคณะ ร่วมกับนายประเสริฐฉลอม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร และคณะบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลแพร่ ร่วมเคารพและส่งศพนางสาววิมลรัตน์เขื่อนแก้ว อายุ สิบหก ปี ชาวบ้านสวนเขื่อน ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมือง เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลและพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบสาม เมษายน ที่ฌาปนสถานบ้านสวนเขื่อน สำหรับนางสาววิมลรัตน์ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แฉลบเอง เหตุเกิดที่ถนนสายหลังพระธาตุช่อแฮเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากเพื่อนเป็นคนขี่รถ ผู้ตายนั่งซ้อนท้าย เมื่อขี่มาถึงจุดเกิดเหตุ มีคนตะโกนแซวเสียงดัง คนขี่รถตกใจจึงเสียหลักแฉลบ ทำให้นางสาววิมลรัตน์บาดเจ็บ รักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ จากนั้นวันที่ เก้า เมษายนก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ ซึ่งระหว่างนั้นทางครอบครัวได้ประสานกับคณะแพทย์เพื่อขอบริจาคอวัยวะ ประกอบด้วยไตสองข้าง ลิ้นหัวใจสี่ลิ้น เส้นเลือดดำในท้องหนึ่งเส้น ม้ามและต่อมน้ำเหลืองค่ะ ทางด้านนายสมบูรณ์สุขเกษม อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้เป็นบิดาบอกว่า ในระหว่างที่น้องรักษาตัวอยู่ เห็นว่าน้องคงไม่กลับคืนมาแล้ว ครอบครัวจึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ ขอบริจาคอวัยวะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป หากปล่อยไว้ก็สูญเปล่า จึงบริจาคอวัยวะเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่นดีกว่า เพื่อเป็นการทำบุญสร้างกุศลให้ลูกสาวครั้งยิ่งใหญ่ ทางครอบครัวรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจที่หนึ่งชีวิตของลูกสาวได้ช่วยเหลืออีกหลายชีวิตต่อไปค่ะ
เอาใส่เลย ครับเดี๋ยวเชิญท่านถืออยู่ข้างหน้ารถนะครับ
ยืนสองข้าง ครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ คือไหนๆน้องก็ไปแล้ว ถ้าจะปล่อยไว้มาได้ก็ ก็เลยว่า มันก็ยังไงอยู่ก็เลยพอดีทางหมอเปิ้นขอมาก็เลยก็เลยปรึกษาญาติกันตอนแรก ก็คุยกันก็โอเคก็ก็ยอมตกลงครับ ก็เลยก็เลยต้องบริจาคไป เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าจะปล่อยไปก็เสียเสียเปล่าก็เลยเลยบริจาคครับ
น้องอายุเท่าใดเจ้า
อ่าสิบห้าปีสี่เดือนครับ
แล้วเราเบื้องต้นเนี่ย บริจาคอวัยวะทั้งหมดเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แถมได้กี่คนครับ
เท่าที่ทราบมานี่น่าจะหลายคนนะแปดเจ็ดแปดคนเลยครับ
มัน ครอบครัวรู้สึกจะได้ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เขาก็รู้สึก ภูมิใจครับ เพราะว่า รู้คนอื่นเขารู้เขาก็รู้สึกยินดีด้วยครับที่ว่าน้องบริจาคครับ